สูตรต่อมาครับ ตั้งธาตุก่อนนะ รุชะอนุรุชะธาตุ วัตติย่อมเป็นไปพังเคในการทำลาย เป็นรากศัพท์ของโลกนะ รุชะอนุรุชะธาตุวัตติย่อมเป็นไปพังเคในการทำลาย โน อันว่าณปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า วิสรุชะปทาทิโตนะอิติดังนี้ โนอันว่าณปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าวิสรุชะปทาทิโตนะอิติดังนี้สูตรนี้มีกี่บทครับ
นี้มี สองบท
สองบทนะตามครับ วิสารุชาปทาทิโตติเอกังปะทังนาติเอกังปะทังวิภัตยันตปทาวิภาควเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังวิสารุชาปทาทิโตติเอกังปะทังนาติเอกังปะทังวิภัตยันตปทาวิภาควเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังวิสารุชาปทาทิโตติเอกังปะทังนาติเอกังปะทังวิภัตยันตปทาวิภาควเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพัง ตรงนี้เป็นณ ที่ไหน โนทุติโย ใช่ป่ะ โนทุติ โยไง นี่นะตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองเห็นหรือยัง คาถาจำยัง
ตัวที่หนึ่งเป็นได้สามลิง ที่สองเป็นลิงอย่างเดียว
ใช่ไหม ว่าด้วยคาถาไหมกิตกาพิเทยะเรงคาอิยุวันนาวราธิโช อาปัจจโยโนทุติโยอิปัจจโยปุเมสยุงเนี่ยนี่เรากำลังจะว่าณตัวที่สองแล้ว ยัง ตามลำดับเลยไหมเฟล เพราะว่าอาปัจจัยลงในสูตรว่าสัพพโตนุตวาวีวาเพราะนั้น ปัจจัยที่สามารถลงในสูตร นี้ ก็ว่าจบแล้วนะครับใช่ไหม นี่อปัจจัยนวุปัจจัยตุปัจจัยและอาวีปัจจัย ลำดับได้ไหม ถึงจะกล่าวณปัจจัย ที่สองแล้วครับ ฟิลอะไรเนี่ย ไม่ให้กำหนดให้ดีเนื้อหาน่ะมันจะได้ไม่หลงประเด็นพูดอะไร พูดตามคาถาใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้นะ เร็ว มันไม่เหมือนบาลีน้อยบาลีน้อยมันไม่มี ข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมายให้เชื่อมโยงเข้าใจไหม อันนี้มันเชื่อมโยงกันหมดทั้งสูตรทั้ง คาถาสังหะ นะอันว่านะปัจจัยโหติย่อมลงปรัง ในเบื้องหลัง ธาตุหิจากธาตุทั้งหลายวิสารุชะปทาทิโต อันมีวิสา รุชะและปทธาตุเป็นต้น ตัวนี้ตามมาไหม ทำไมไม่ตามมาครับ เพราะเขาวางไว้ไกลๆ วางให้ไกลไม่ให้ตามมา เพราะนั้น ธาตุที่ลงณปัจจัยตัวที่สองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี
กรรมเป็นบทหน้า
ใช่ไหม เข้าใจกันนะ เขาไม่ให้ตามมาไง นะอันว่า นะปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายวิสารุชะปทาทิโตอันมีวิสา รุชะและปทธาตุเป็นต้น ตัวนี้เป็น ปัจจยวิธิสูตรเฉยๆไม่มีอะไรครับ อารมณ์ปัจจัยเฉยนะดูอาจารย์นะครับ พูดถึงปาฐะนะ ปาฐะแปลนี้ก่อน นะอันว่านะปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายวิสารุชาปทาทิโตอันมีวิสารุชาและปทธาตุเป็นต้น ที่จริงแล้วเนี่ย ท่านน่าจะแต่งสูตรว่า วิสาทิโตนะ ลงนะปัจจัยท้ายวิสาธาตุเป็นต้น เพื่ออะไรครับ เพื่อ ระบุถึง รุชะและปัตถธาตุอีกด้วยคืออาทิศาสตร์ตัวเนี้ย เป็นตัวระบุเลยเขียนแบบละ เพราะว่าธาตุทั้งสองไม่ปรากฏชัดเจนเหมือนกับ วิสาธาตุแค่นะ ธาตุทั้งสองคือรุชะและปัตถธาตุไม่ปรากฏชัดเจนเหมือนกับวิสาธาตุตัวนี้ ในสูตรนะ เขียนนะนี่แก้นะผิดนะ
ไม่ใช่รู้ใช่
ตัวนี้ก็รุชธาตุตัวนี้ก็รุชธาตุ แล้วเขาตั้งสูตรแบบนี้ ทีนี้ก็ เขาเอาสาธกมานะครับว่าเมื่อควรกล่าว สูตรว่า วิสาทิโตนะ การกล่าวว่าวิสารุชาปทาทิโตนะมีประโยชน์เพื่อถือเอาข้อความว่า ท้ายกลุ่ม ธาตุมีวิสาธาตุเป็นต้น รุชธาตุเป็นต้นและปัทธาตุเป็นต้น เนื่องจากว่า รุชะและปัทธาตุ ไม่ปรากฏชัดนั่นเอง ปรากฏชัดเฉพาะกลุ่มของวิสาธาตุ ทีนี้ ในสูตรกล่าวว่า วิสารุชะปทาทิโตนะไอ้นะตัวเนี้ย หมายถึงณปัจจัย แต่ถ้าไม่กล่าวว่าโน เพราะอะไรนะครับ เพราะ ป้องกันความสงสัยเกี่ยวกับปัจจัยนั่นเอง ก็คือความปรากฏ ชัดของณปัจจัยเนาะไม่ใช่ว่าโนปัจจัย เหมือนกับ ในสูตรว่าวานะปัจเจนะนี่ เป็นอวิภัตติกะนิเทศใช่ไหม ถ้า ประกอบวิภัตติจะเป็น โน แต่ถ้าเขียนแบบนี้ ป้องกันความสงสัย ของตัวปัจจัยครับ คือทำณปัจจัยให้ปรากฏชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นโนปัจจัยโนปัจจัยมีไหม ทีนี้เขาบอกว่าการลงณปัจจัยในส่วนนี้เป็นการลงท้ายธาตุที่ไม่มีกรรมอยู่หน้าเพราะท่านกล่าวสูตรนี้ห่างจาก ที่ผมบอกอะธาตุยากามาทิมหิโนไว้ตั้ง3สูตรนะครับ ไม่กล่าวต่อจากสูตรดังกล่าวเพื่อไม่ให้ กามาทิมหิติดตามมาสู่สูตรนี้นั่นเองเนาะ ทีนี้พระฤาษีที่นี่ก็กล่าวว่าณปัจจัยที่ลงในสูตรนี้เป็นณปัจจัยตัวที่สองใช่ป่ะ โนทุติโย ใช่ไหมโนทุติโย ในคาถาสังหะใช่ไหม เพราะนั้นณปัจจัยตัวที่สองก็คือ ตัวที่หนึ่ง ลงในสูตรว่าธาตุยากรรมมาทิมหิโน เพราะนั้นสูตรนี้ณปัจจัยตัวที่สองลงในสูตรว่าวิสารุชะปัทาทิโตนะ จึงลงในอาจ กตุสาธนะเท่านั้น เพราะ กิตกาปัจจัยเขา มีการตั้งชื่อด้วยสูตรว่า กัตริกิจครับ นะ กิตกาปัจจัย ขอโทษกิตกาปัจจัยตั้งชื่อว่ากิจนะกิจเนี่ยโดยในอากาศตาด้วยสูตรว่ากัตริกิจครับ นี่สับสนนิดนึงนะเกี่ยวชื่อมันต้องตั้งชื่อว่ากิจก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็ลง กิจปัจจัยหรือกิตกาปัจจัยในอากาศตาด้วยสูตรนี้ครับ แต่ว่าถึงกันนั้นครับ ก็เป็นการกล่าวโดยมากเยพุยะในนะฟิล ในพันป่า ในพันป่า ผู้เที่ยวไปในป่า หรือผู้ทำงานในป่า เพราะนั้น เขาไม่อยู่ในป่าตลอดเวลานะครับเขาต้องกลับบ้านครับ เพราะนั้น ในที่นี้เช่นเดียวกันนะถึงแม้ เขาตั้งสูตรนี้ครับเพื่อลง กิตกาปัจจัยในอากาตาก็จริงครับแต่ในที่บางแห่งก็สามารถลงณปัจจัยในสาธารณะอื่นจากกตุสาธารณะได้ด้วยครับ นะฟิวนะ เหมือนไหมเหมือนในพันป่าไหม เหมือนคนขับแท็กซี่อ่ะ คนขับแท็กซี่ เขาอยู่ใน รถแท็กซี่เกือบทั้งวันนะถามว่าต้องกลับบ้านไหมต้องกลับนะครับนะ คือต้องหยุดขับแท็กซี่นะครับ นี่เช่นเดียวกันนะ เพราะนั้นณปัจจัย ตัวที่สองที่ลงในสูตรว่าวิสารุชะปัฏฐาทิโตนะ ที่ลงในอัตกตุสานะด้วยสูตรว่ากตริกิจเนี่ย ก็เป็นไปโดยมากครับ เพราะนั้นกตุสานะ ลงได้เหมือนกันสานะอื่นก็ลงได้ด้วยครับ อ่ะ อุทาหรณ์นะ เช่นกตุสานะเนี่ยปวิสติติปเวโส นี่จากปาบุนาวิสาธาในการเข้าไป ลงนะปัจจัยในการกตุสาธนะ รุชติติโรโคสิ่งที่ทำลายความสุข คือโรคนะครับ จากรุชธาตุ พังเคนะ ในการทำลายครับนะปัจจัยในอากตุสาธนะ อุปชติติอุปาโทสภาพเกิดขึ้นหรืออุปาทขณะ มาจากอุปนาปาทธาตุ ในการไปลงนะปัจจัยในอากตุสาธนะครับตรงนี้เป็นกตุสาธนะนะ กรรมสาธนะล่ะ พัชเตติภาโคสิ่งที่ถูกแบ่งส่วนแบ่งเรียกว่า ภาคะนะมาจากพัชธาตุ การจำแนก นะปัจจัยในกรรมมสัทนะนะ พุทธเตติโภโค สมบัติที่ถูกใช้สอย ชั่วโภคะนะครับ มาจากพุทธธาตุในการรักษาหรือการบริโภคใช้สอยนะปัจจัยในอัตกรรมะสัทนะราโพล่ะราบ รับพระเตติราโพราบที่ เป็นได้นะ หรือราบเป็นที่ได้ราบที่ถูกได้รับนะ มาจากราบธาตุในการได้ นะปัจจัยในกรรมสัทนะนะ นี่กรณะสัทนะก็กาโล ถ้าเป็นกตุสาธนะไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นสถานะอื่นจากกตุสาธนะ ได้ครับ นะฟิวนะ กริยเตอเนนาติกาโล เครื่องกระทำอุปกรณ์มาจากกรธาตุในการกระทำณปัจจัยในกรณะสาธนะ ปัจจเต อเนนาติปาโท เครื่องเดิน คือเท้านะครับมาจากปาธาตุในการไปณปัจจัยในกรณะสัทนะนะปตุชเตอเนนาติปโตโท เครื่องแทงปตัก ชื่อว่าปโตทะนะ มาจากปาบัวนาตุทะธาตุทิ่มแทงณปัจจัยในกรณะสัทนานับ ทารานะ มาจากทรธาตุในการทำลายณปัจจัยในกรณะสัทนะนะครับ วิเคราะห์ว่าทริยะเต เอเตหิติทารา ผู้เป็นเหตุทำลาย ตระกูลคือให้ แยกครอบครัวออกไปนะชื่อว่าทาราเมียครับ ครับฟิลนะ เพราะฉะนั้นภรรยา เป็นลิงลายฟิล
เป็น อิทธิลิงครับ
ตื่นยัง ทาร่าปุงเรงโอ้โห
ปุงลิงลิง เพราะว่าน้าปัจจัยครับ น้าปัจจัยของปุงลิง ก็แต่ไปเขียนอะไร
ทั้งหลายไง
ทำไมไม่ใช้ทารา
ผู้เป็นเหตุทำลาย ตระกูลคือให้แยกครอบครัวออกไปนะครับ พอมีเมียก็ ลืมแม่ใช่ไหม ทารานะครับทำลายตระกูลนะ อันที่เหลือก็ตามนี้นะครับตรงนี้นะ ส่วน รูปอะไรต่างๆก็ไปดูเอานะ เพราะฉะนั้นเป็นได้กี่สาธารณะเนี่ย
หกสาธนะ
กตุสาธนะ กัมมะสาธนะกรณะสาธนะสามนะ สัมปทานะสาธนะอาปาทานะสาธนะ อธิกรณะสาธนะภาวะได้ไหม ทำไมไม่ได้อะ ได้ภาวะแต่ว่าไม่ลงในสูตรนี้ไงลงในสูตรว่าภาเวจะ ข้างหน้าเนี่ย นี่เห็นเปล่า เพราะฉะนั้นลงด้วยสูตรนี้ได้หกสาธนะแต่ว่า ภาวะสาธนะลงด้วยสูตรนี้ครับภาเวจะไง เขาบอกว่า คัมภีร์กายนะสาระฎีกาใหม่นะครับ ระบุถึง สัมปทานะสาธารณะไม่พบนะ ไม่พบนะครับนี่สัมปทานังนะทิฏฐังไม่พบสัมปทานะสาธารณะแต่คู่มือกายนะไวยากรณ์เนี่ยยกตัวอย่างว่าทายโย คือศัพท์นี้ครับ นี่ทายโยเนี่ย เป็นที่รับเนี่ย ก็เป็นสัมปทานะสาธารณะได้ ตามความเห็นนี้คำว่าทายะ ควรแปลว่าที่ให้ผู้รับอย่างไรก็ตามครับ อาจารย์ผู้แปลเห็นว่าทายะศัพท์เนี่ย ใช้ในความหมายว่าผู้ให้เช่นทานะทายโย ผู้ให้ซึ่งทาน หรือในความหมายว่าสิ่งที่บุคคลพึงให้มรดกคือทายาโทนะ ผู้รับมรดก ไม่พบในความหมายว่าที่ให้ผู้ให้ขอโทษที่ให้หรือผู้รับนะครับ นะ ดังนั้น ข้อความที่กล่าวในกัจจนะสารทีปณีครับ โทษ <coughs> ขอละข้อความที่กล่าวไว้ใน กัจจายนะ สารฎีกาใหม่นะจึงสมควร <coughs> เพราะนั้นเนี่ย อาจารย์เขาก็พิจารณานะเนื่องจากท่านก็ เห็นอุทาหรณ์ในคัมภีร์ต่างๆเยอะแยะ ในการทำหนังสือเนี่ยต้องเทียบเคียงคัมภีร์ เพราะนั้น สัมปทานะสาระไม่ควรมีครับ ที่ท่านแสดงนี้นะแต่ก็แสดงไปก่อนนะเนื่องจากว่า เขาแสดงให้ดูนะ ใน คู่มือเรียน คัมภีร์กัจจายนะไวยากรณ์เนี่ย เขาแสดงไว้ ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่สวยเฉยลงมาแล้ว นี่จะมีการแปลนะครับพักก่อนนะ